เรส <laughs> ลูกครึ่ง ลูกครึ่งฝรั่งกับสับปะรดนะ <laughs> ผสมกัน <laughs> เปรี้ยวๆร่วนๆหน่อย ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer We two get set the song ไม่ได้หวังเลยมากนะคะว่าสรุปแล้วก็จะได้วันละ1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงตอนนี้นะคะ เหลืออีกประมาณ หลายร้อยชั่วโมงอยู่นะคะ ขั้นตอนแรกมันผ่านไปแล้วเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ฮาดูโหดมากขั้นตอนนี้ วันหนึ่งไม่ คือ1,000เนี่ยนะคะ1,000 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ไม่กี่วันเลยจะได้ แต่เดี๋ยวนี้1,000 ชั่วโมงนี่เลือดตาแทบกระเด็นนะคะ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer ถ้าเป็นหนูหงน้ำตกปากแม่แล้ว We two get at the ground is one with each กระทง As we put away we pay we can see the better day November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง And the water high in the cover river at the ground ลอยลอยกระทง ฝรั่งเอ้ยสับปะรดร้องเพลง <laughs> ภาษาอังกฤษ ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer We two get at the ground Is one with each กระทง As we put away we pay we can see the better day <laughs> สับปะรดร้องเพลง <laughs> ไม่ใช่ฝรั่งนะคะ <laughs> พี่อยู่ไกลถึงข้าฉลอม แต่พี่ไม่ตรวมเพราะรักพยอมยามยาก ออกทะเลจะหา ปลามาฝาก แม่คุณขวัญใจคนยาก รับของฝากจากพี่ได้ไหม เมตตารักพี่สักนิด ให้มอบอุทิศชีวิตทานกาแฟด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ <laughs> อ้ำอ้ำดื่ม มั่นใจหรือยังที่คุณฝากฝัง หัวใจ แน่นอนเท่าไรว่าคุณมั่นใจ รักจริง ปริญญาความรักนั้นจบหรือยัง สำหรับผู้หญิง ชุดใส่บาตรนะ ที่เหลือรักจริงหรือยังมีต่อ มีบาตรพระด้วยนะคะ บางทีเราไม่ได้ไปเราก็ใส่ของเราที่บ้าน <laughs> ให้จริงเหมือนใจฉันเป็นสุดท้ายมีน้ำ มีอาหารกับข้าว แล้วก็มีแกง แล้วก็มีขนม แล้วก็มีบาตรพระหนึ่งอัน นี่ค่ะ มีบาตรด้วย <laughs> บางทีเราไม่ได้ไปอย่างเงี้ยเราก็ใส่ของเราที่บ้าน ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ไป <laughs> ให้จริงเหมือนใจฉันเป็นสุดท้าย ของคุณ ให้เจอนักบุญเสียทีมี สอปรอ ทำทานสักครั้งรักให้จริงจัง รักให้เพียงพอ อย่าคิดเอาพอแล้วจางห่างไป อย่าเอาคำหวาน ผ่านพลาใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้นคงทำได้